ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่มือลั่นกับดูคลิปนี้ด้วยครับตอนนี้กับผม Miking CHANNEL วันนี้เราก็อยากมาเล่นเพต้านะแต่ว่ามีคนเล่นเราเลี้ยวเราไปแล้ว มาหลอกเลยแล้วกันนะครับ อ๋อฮะ เป็น Dark Slayer นะฮะเขียนอยู่ข้างล่างเท้า ปาดปาบคลิปหาย แต่ว่าโอ้ my god เจอคิริโต เจอคิริโตแล้วนี่ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ขอโทษจ้าคิริโต กลางจะรอดไหมกลาง อุ้ยรอด คิกเด็กมาแล้ว ซอยครับกลาง เอเลนดอร์ไปแล้ว ใช้คลิปไป หลบได้นะฮะ โอ้ my god มันโลหมดแล้วเพื่อน สปริงไปแล้ว เราต้องกลับไปเลนนะ โดน กักแน่ นั่นไงว่าแหละ ใช้คลิปไป แล้วค่อยโดนแกง มาเราก็ตัวที่ดีนะฮะแต่ดีเดินช้าไป เฮ้ย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเยอะจ้า หาย แล้ว เพื่อนเราได้บนนะฮะแล้วก็ตายด้วยนะฮะ ไปแล้วจ้า เทน โอ้เทนนิ่งจัดเลย เรียบร้อย เอ้า เรานี่แหละเรียบร้อย ไปแล้วจ้า เออตาย ประมาทนะ วาร์ปช้า น่าจะวาร์ปตั้งแต่แรก อันนี้ เคลียร์คลิปก่อนนะฮะ มันไปนะเพื่อนมันโคตรเยอะ อ้าวมันอยู่นี่นี่หว่า เอ้า ว้าวได้แล้ว วิ่งเร็วนะ โอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ไม่ตายเราตายแน่นอนเราตายแน่นอน เราตายแน่นอนท่านผู้ชมเราไม่ตายเพราะว่าเขาใช้ skill หนึ่ง เขาใช้ skill หนึ่ง เราไปแล้วจ้ะเรารีบไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะอยู่ไม่ทันการ เราวาบเลยเรามีเพื่อน เพื่อน มาเคลียร์คลิปให้เราก่อน เราพูดสำเนียงอะไรนี่ ข้างบนมันจะมีไฟไฮเตะคาแวนไปแล้วตอนนี้ไฮเตะโดนสุบไทย ไทยไม่ดูคนเลย ไฮเตะเราโหดนะจ๊ะ เอเลนดาก็โหดนะจ๊ะ คิงแน็กไป ปัง เฮ้ยตีป้อมก่อน ปาบ โหลดมาช่วยได้ไม่ทันการนะ จังหวะนี้คลิกแน็กไป บน เฮ้ยพวก โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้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 เจ็บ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  เอาโดน ตายฮะ สวยได้สิ ทีมเราโหดเกินนะ เอาฆ่ามันสิเพื่อนฆ่ามันเลยฆ่ามัน สวยครับเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วาร์ปแล้ววาร์ปแล้ว ลดความเร็ว น่าจะ แก้ซูเปอร์แมนได้นะ ออกฟอสเครปฟอสเครป ไม่นะโอ้ เราจะตายอีกแล้ว เราต้องช็อกหนีนะฮะ ไม่งั้นตายแน่นอน หรืออาจจะไม่ตาย แต่เพื่อนเราชนะไฟแน่นอนนะ เพราะว่าเราล่อคิงแน็กไว้แล้วเราก็กลับบ้านมาแล้ว แล้วแวนก็จะมาเก็บงานให้เพื่อนเรา อ้าว แล้วเพื่อนเราก็จับไม่โดน แล้วเราก็เสียป้อมล่างไปแล้ว ตอนนี้ โอเครอด ไอ้อะเตะ ตายนะ เรียบร้อย เพื่อน ที่ถ้าดาซี่จับได้แล้วผมช็อกไปตอนที่ดาซี่มา ดาซี่มันเกี่ยวมา ยังไงก็ตาย ยังไงก็ช็อกโดนฮะ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god เพื่อน เพื่อนเราช่วยนายไม่ได้ โอ้ ไม่นะเพื่อน เราจะตายแล้วเพื่อน เรียบร้อยเราตาย เอ้ย อะไรครับเนี่ย จะแพ้ไหมเนี่ย เฮ้ยไงเตะ โอ้โห <laughs> ไม่มีคำที่เรียกว่าสวยเลยนะฮะ แต่คิวแค่ไม่ได้ มาเคลียร์คลิปล่างดีกว่า เรามีเพื่อนช่วยเคลียร์นะ รอยช็อกนะฮะ รอยอุ้ยโคตรแรง สวย โดน สวยครับ โอ้โห หมดติ เราแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย เราแค่ไปช็อกจังหวะสุดท้าย แล้วก็ได้แอสซิสต์มาหนึ่ง เอ้ย แวน สวย ฆ่ามันเพื่อน ปัง ตีเลย ตีเลย โซนยับยับครับ จังหวะนี้โซนยับยับ โอ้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 ถอยเถอะเพื่อน มันดันคีย์บอก ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะเหี้ย ซุปเปอร์แมน เราต้องกลับไปการเล่นแล้ว เอานิ่งฆ่าสิครับรออะไรอ่ะปาบ ตีปาบหาย <laughs> เพื่อนกลับไปช่วยเร็วเพื่อนกลับไปช่วยเพื่อนเร็ว ไม่นะ ไม่ ไม่เตะไม่ตายนะฮะเทเรียบร้อย เอาเรายังไม่ได้เคลียร์เลยเหรอเนี่ย เคลียร์ไปแล้วนะ อันนี้ ฮายาเตะ ฮายาเตะ เยอะจัด โอ้ช็อกไม่โดนเลย ยื้อไว้อยู่เพื่อนยื้อไว้อยู่ เอาหน่อยสวย ไม่ได้กดผิดกดผิด กดผิดนะเมื่อกี้กดผิด Very good ตายปังหายสวยสวย สวยอู้เกือบตาย เอ็นรอตายแก ไม่โดน อุ้ยอ้าวตาย เอเลนดอร์ อ้าวโดดเทนป้าบหายสวยครับ ไปจบเถอะไปจบเถอะ ไปจบเลยเพื่อนทำไรอ่ะ โอ้จะตีบ้าน อุ๊ย ตายจ้ะตายจ้ะ ตีบ้านเพื่อนตีบ้าน เอาไปก่อน อ้าว จบก่อนนี้ โอเคนะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเค ก็ เดี๋ยวเราไปดูสกอร์ก่อนฮะแล้วก็เข้าไปในช่วงไฮไลท์ท้ายคลิปกันเลยนะครับผม โอ้โหแล้ว MVP ด้วยครับพูดเกินนะนะ พูดเกินนะนะคืออะไรเนี่ย นะ เนี่ยกล่องปาร์ตี้ซัมเมอร์ โอ้โห กดไลค์เลย กดไลค์ ชนะก็สกอร์อยู่ที่ ค่า8ตายเอ้ย เดี๋ยวนี่หว่า ค่า8ตาย3 assist 9นะฮะ 12.0 โอ้สุดยอดไปเลย ก็ไปเลยฮะไฮไลท์ท้าย
I am pain incarnate.
Defeated.